ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ วันนี้นะแนนก็มี topic สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะแก้ไขปัญหาในความรักนะคะ แล้วก็ยังสับสนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคำเตือนคำแนะนำนะคะ ก็คือว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารักกันดีอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็ทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้ปิดคลิปไปก่อนเนาะ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามานะคะ ส่วนมากนะมีปัญหาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้นะคะ มีไว้เพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เพียงเท่านั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นคลิปคำทำนายโดยรวม มันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อย่าเอาไปตัดสินอะไร ตรงไม่ตรงยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ โดยที่แนนจะไม่มีการตัดสินทุกคนนะคะ พร้อมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะ วันนี้มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสามกอง วิธีการเล่นนะคะ ให้เพื่อนๆหลับตาเนาะ แล้วก็ลืมตา ตั้งจิตดีๆถามไพ่นะคะว่า เออรักนี้นะคะ ยังไงต้องทำยังไงต้องแก้ไขปัญหายังไงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลืมตานะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุด แค่กองเดียวนะคะ คลิปนี้เลือกได้แค่กองเดียวเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองสีส้มนะคะ Guilt นะคะ กองที่หนึ่งเนาะ Miracle กองสีเหลืองนะคะ กองที่สอง แล้วก็ Isolation สีฟ้านะคะ กองที่สาม เลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ Guilt นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะว่ายังไงนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเรา สถานการณ์นะคะ Eight of Mirror นะ King of Skull นะคะ Reverse นะคะ Six of Stone Reverse โอเคค่ะ ดูเหมือนสถานการณ์ของเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ คนบางคนนะคะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็เดินออกมาจากสิ่งที่แบบเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ คุณไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง คุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ ไพ่กิวบอกว่าสถานการณ์ของคุณค่อนข้างจะอยู่ในช่วงของการเสียใจนะ เสียใจเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็หันหลังเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ทั้งทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นยังไง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องข่าวร้ายที่คุณรับฟังมา แต่ว่า คุณอาจจะไม่ได้ได้ยินหรือคุณอาจจะแบบไม่ได้คุยกับเขาโดยตรง อาจจะได้มาจากคนอื่น หรือจะรับฟังมากับมาจากคนอื่น แล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะถอยหลังเดินออกมานะคะ ในบางคนทั้งๆที่ยังไม่รู้ความจริง แต่ในบางคนนะคะ คุณรู้ความจริงอยู่แล้ว แล้วในใจของคุณน่ะ คุณแบบมันเจ็บปวดมากๆเลย คุณก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะมั่นคงนะ แต่มันก็ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น Six of Stone ออกมานะคะ ว่ามันเป็น reverse นะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ไปแล้วแบบมันไม่ได้มีการสื่อสารกันมากมายขนาดนั้น มันไม่ได้มีการพูดคุยกันขนาดนั้น มันรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่แล้วเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เวลามีปัญหาอะไรคุณก็เป็นคนคนเดียวที่แบกรับปัญหานั้นมาโดยตลอด เป็นคนคนเดียวที่แบกรับ energy เหล่านั้นมาโดยตลอด ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้คุณไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไม ทำไม ทำไมนะ ค่อนข้างที่จะเสียใจนะ energy หนักอยู่นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้ว่าเบื้องบนอยากจะบอกอะไร เนาะ Four of Spiral นะคะ แล้วก็ Queen of Skull the Waivers อ่ะ ดูเหมือนกับว่าคุณเจอเรื่องราว เจอปัญหาที่ค่อนข้างหนักมากๆนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่เบื้องบนอยากบอกนะคะ ก็คือเรียนรู้ยอมรับ แล้วก็เข้าใจมันในรูปแบบที่มันเป็น และปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็น บางครั้งบางทีในบางความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะมีความซับซ้อนอยู่เยอะ ซับซ้อนอยู่มาก หรือมันอาจจะมีคนหมู่มากมาเกี่ยวข้อง ในเมื่อความรักมันไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนอีกต่อไปแล้วอ่ะ มันมีคนอื่นคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มันก็ต้องทำใจยอมรับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังรักกันอยู่จริงๆ ก็ให้หันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วก็หันหน้าเข้ามาปรึกษากันจริงๆ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างจะมีมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว แบบจะทำยังไงก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ สำหรับคุณทั้งคู่นะคะ มันมีมากกว่าคุณและเขา มันมีมากกว่าความรัก มันมีมากกว่าสิ่งต่างๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เรียนรู้ยอมรับเข้าใจในแบบที่มันสมควรที่จะเป็น ในเรื่องนี้นะคะ รายละเอียดดีเทลนะคะ แต่ละคนมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ สิ่งที่ไพ่บอกมาก็คือ ทำใจให้สะอาด ทำใจให้สงบ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มาก เมื่อถึงเวลาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างเอง เนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนยิ้ม ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนมีความสุข เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองไม่เป็นไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่สำหรับคุณแล้วก็สำหรับ ทุกคนทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเวลาผ่านพ้นไป ความลับมันจะค่อยๆกระจ่างแล้วคุณจะทำใจแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรที่จะทำยังไงต่อไป แต่ในเวลานี้ แค่ยิ้ม กับตัวเองให้ได้ก่อนเนาะลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเนาะแล้วก็ ให้รู้ในคุณค่าในตัวเองว่าคุณมีคุณค่านะถึงแม้ว่า เขาจะมองไม่เห็นก็ตามแต่คุณมีคุณค่าแล้วก็มีค่าสำหรับคนที่ต้องการคุณแล้วคนที่รักคุณเพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณยังจมอยู่กับความเครียดคุณยังจมอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ มันอาจจะทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆแล้วก็อาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งที่คุณมีอยู่ ลองลืมตามองดูคนข้างๆบ้างเนาะ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตของคุณนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าแนนพูดแรงเกินไปนะหรือว่าแนนทำให้รู้สึกไม่ดีนะคะก็ต้องขอขมาด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะแนนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็พบเจอความรักที่ดีพบเจอทางออกที่ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าความรักมันไม่มีความสุขนะคะก็ขอให้เจอความสุขในความรัก ที่แท้จริงสักทีนะคะกับคนที่รักคุณจริงๆมันมีไม่กี่คนหรอกคะที่ ที่จะเห็นคุณเป็นแบบนี้แล้วเขาจะมีความสุขนะ มันมีคนที่ยังรักแล้วก็ห่วงคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหันกลับไปมองเขาบ้างเนาะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe แล้วก็ทุกๆพลังงานที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะขอให้เจอทางออกที่ดีเนาะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่าเนาะ Nine of Skull Reverse นะคะ Five of Mirror นะคะ Seven of Stone นะคะ Three of Mirror นะคะ Eight of Stone นะคะแล้วก็ Eight of Stone นะ โอเคนะคะสถานการณ์ของเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะเอ่อส่วนมากนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงในจิตใจเนาะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเศร้า รู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้อกับความสัมพันธ์มากๆเลยอะ เหมือนกับว่าคบกันแล้ว มันไม่ก้าวหน้าแล้วก็ไม่มีความชัดเจนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่มันก็ยังแบบมั่นคงไม่พอทั้งในด้านของจิตใจทั้งในด้านของสภาพการเงินทั้งในด้านของความพร้อมในชีวิตภาระ หน้าที่หนี้สินต่างๆเนาะมันยังแบบ มันยังไม่ลงตัว แล้วสถานการณ์ในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพยายามที่จะมองไปในอนาคตพยายามที่จะจินตนาการแบบมองข้าม ผ่านสถานการณ์ออกไปอะ แล้วพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีที่สุดในเวลานี้ในตอนนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบลงล็อกสักทีเนาะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกคือ Miracle เนาะ Miracle นะคะหมายความว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะดูเหมือนไม่เห็นทางถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะดูเหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างมันดีอยู่แล้วแต่มันก็สามารถที่จะดีขึ้นได้หรือว่าสามารถที่จะแย่ลงได้มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ทุกทางเพราะว่าบนโลกกลมๆใบนี้นะคะไม่เคยมีอะไรแน่นอนแม้กระทั่งจิตใจของคนเพราะฉะนั้นเนาะ ความรักครั้งนี้สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกนะคะก็คือว่าให้คุณนะ มั่นคงเข้มแข็งกับความรู้สึกของตัวเองชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองให้มากเพราะว่าเวลาเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะคิดยังไงคนอื่นจะคิดยังไง คนรอบตัวคุณจะคิดยังไงแต่ตอนนี้ในเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจคุณคิดยังไงรู้สึกยังไงมีความสุขมากน้อยแค่ไหนคุณอาจจะบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะคิดแบบนั้นได้เพราะว่าคุณมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบแต่ถ้าคุณลองคิดดีๆเอาภาระเอาหน้าที่เอาหนี้สินเอาทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปก่อนแล้วโฟกัสที่ตัวคุณเองทำตัวเองให้มีความสุขแล้วคุณค่อยไปมองไอ้ตัวหนี้สินตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอะหนี้สินทั้งในด้านของความรู้สึกหนี้สินทั้งในด้านของของเงินทองหนี้สินทั้งในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ บางทีบางครั้งอ่ะคนกลุ่มสองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ แบกอ่ะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองแล้วปล่อยอะไรไม่ได้เลยปล่อยทิ้งอะไรไม่ได้เลยรวบรวมทุกอย่างไว้กับตัวเองจนแม้กระทั่งมีความรักคุณก็ยังแบกความรู้สึกของคนที่คุณรักเขาไว้อะทั้งๆที่เรื่องบางเรื่องนะคะ อย่าลืมนะว่าทุกคนนะคะเกิดมามีกรรมเป็นของตัวเองเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองจะต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าเส้นทางไหนไม่ว่าแบบความรู้สึกอะไรยังไงอะ มันอาจจะแย่บ้างอะไรบ้างแต่มันก็คือบทเรียนและสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ยอมรับ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องมานั่งแบกรับแทนเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบกรับแทนเขาเมื่อหมดตัวคุณไปแล้วอ่ะเขาจะไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาจะต้องเจออะไรหนักหนาสาหัสกว่านี้อีกตั้ง สองสาม เท่า เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะรับผิดชอบชีวิตของเขายังไงในเมื่อไม่มีคุณอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มัน toxic ชีวิตคุณมันแย่ลงชีวิตคุณมันรู้สึก down อะ ตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้สอนให้ใจร้าย เราไม่ได้บอกว่า ว่าแบบให้เห็นแก่ตัว แต่เราให้บอกว่าทุกคนนะคะ จะต้อง protect ตัวเอง จะต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน แล้วถ้าคุณดูแลตัวเองได้แล้ว มีความสุขมองเห็นตัวคุณเองได้แล้วอ่ะ คุณจะมองเห็นตัวของคนอื่นชัดเจนขึ้น แล้วคุณจะได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นอ่ะ มันเป็นไปเพื่อการเติบโต ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่แบบประคบประหงมเขาอ่ะ มันก็จะเหมือนกับว่าตัวเราเองอ่ะ ต้องไปรับแผลเขา จากที่จะเจ็บแค่ห้า มันก็อาจจะเป็นสิบห้าหรือยี่สิบ เพราะต้องแบกเขาเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากเจ็บแค่ห้า คุณก็ต้องตัด ตัดทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปก่อน เมื่อตัวคุณพร้อมแล้ว ตัวคุณมีความสุขแล้ว คุณค่อยกลับมา take care สิ่งพวกนี้ มันก็ไม่สายเกินไป เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของทุกอย่าง ในกลุ่มที่สองนะคะ แบกทั้งครอบครัว แบกทั้งตัวเอง แล้วก็แบกทั้งแบบพ่อแม่พี่น้องอ่ะ คือแบกเยอะมากๆ เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเอฟเฟกต์กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะเลยทีเดียว โอเคนะคะ สำหรับชาวกลุ่มสองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกได้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแลกเปลี่ยน energy กันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะ แล้วก็ขอให้เจอสิ่งที่ดี ขอให้พบทางออกที่ดี ขอให้พบทางสว่างนะคะโอเคเนาะ energy นะคะ มันอาจจะแรงบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่คือมันคือความเป็นจริงที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ทุกคนจะต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นนะคะ ในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่มีดี หรือว่ามันไม่มีไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียน ไม่ว่าเราจะร้องไห้แค่ไหน หรือว่าไม่ว่าเราจะมีความสุขแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา มันก็ต้องผ่านออกไปอยู่ดีนะคะ สำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อน ตรงไม่ตรง คอมเมนต์มาได้ หรือว่าอยากจะพูดอะไร อยากจะระบายอะไร อยากจะแบ่งปันความรู้สึกอะไรนะคะ ก็สามารถทำได้นะ แนนยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่าง ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆไลค์ ทุกๆ Subscribe แล้วก็ทุกๆแชร์เลย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายโอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ ไพ่จะออกมาเยอะกว่ากลุ่มอื่นเลยเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่า Hierophant นะคะ Reverse นะ Queen of Spiral Reverse นะคะ แล้วก็ Three of Spirals สถานการณ์นะของชาวกลุ่มที่สามนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงหน่อยนะ หนักหน่วงเจออะไรมาเยอะ เจอขอโทษค่ะ เจออะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ความรักของคุณนะเหมือนกับว่าคุณอยากจะมองที่อนาคต โฟกัสที่อนาคต แต่ในตอนนี้ในเวลานี้เหมือนต่างคนต่างเด็กทั้งคู่ เด็กในที่นี้อาจจะหมายถึงวุฒิภาวะ หรือว่าในเรื่องของ อายุเนาะ แล้วก็ในเรื่องของทัศนคติความคิดแล้วก็การใช้ชีวิตอะยังแบบ ยังต่างคนต่างแบบยังไม่โตหรือว่าโตไปไม่พร้อมกัน เป็นการอยู่ของคนที่มีความคิดต่างกันในเรื่องของวัย ในเรื่องของอายุ ในเรื่องของอยู่บนความต่างแบบต่างกันคนละขั้ว คนหนึ่งแบบ extrovert คนหนึ่ง introvert คนหนึ่งซ้ายสุด คนหนึ่งขวาสุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนซ้ายสุดขวาสุดมาเจอกันอะมันก็เหมือนกับว่า มันค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งสูง และในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของมุมมองของอนาคตอะก็คือเนี่ย Hierophant Reverse ก็คือมันมันโตไปไม่พร้อมกันอะ มันเหมือนกับคุณอาจจะโตกว่าเขาในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของสถานะทางสังคม หรือว่าเขาอาจจะโตกว่าคุณในในทุกๆเรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยแบบ ในเมื่อความความโตมันไม่พร้อมกัน มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากในการใช้ชีวิตด้วยกันนะ แล้วก็มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ที่ในเรื่องของความรักอะ ที่มันต้องการสเปซ มันต้องการพื้นที่ส่วนตัว มันต้องการพื้นที่ที่เราจะได้ไปทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราอะ บางคนนะคะอายุยังน้อยนะ ในเรื่องของของแบบของการคบกันคืออายุน้อยแบบยังไม่โตพออะ เขาก็ยังอยากใช้ชีวิตของเขาอยากไป enjoy ชีวิตนู่นนี่นั่น แต่อีกคนนึงต้องทำงานทั้งวัน ต้องดูแลลูกน้อง มีภาระมีหน้าที่อะ แต่อีกคนนึงยังแบบยังอยากเที่ยวอยากสนุกอยากเล่นกันอยู่เลย แล้วคนสองคนมาเจอกัน มันก็เลยทำให้ช่องว่างมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ความต่างนะ บางคนนะคะอาจจะต่างชาติต่างศาสนา เนาะมาเจอกัน ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าความรักครั้งนี้เบื้องบนอยากจะบอกอะไรนะคะ แล้ว แล้วชาวกลุ่มที่สามไพ่ออกมาเยอะกว่ากลุ่มอื่นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ที่เบื้องบนอยากจะบอกอะไรดีกว่า กับความรักครั้งนี้นะของชาวกลุ่มที่สาม The Lover Reverse นะคะ Four of Stone Reverse นะ Two of Stone Reverse นะคะ High Priestess Reverse นะ Knight of Stone นะคะ Reverse นะคะ แล้วก็ Six of Spirals โอเค ความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกนะ เบื้องบนอยากจะบอกว่าให้อยู่คนเดียวก่อนนะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่ได้ก็คือออกออกมาใช้ชีวิตของตัวเองกันไปก่อนเนาะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะ เพราะว่า มันไพ่มันขึ้น The Lover นะคะ แต่มันเป็นไพ่ Reverse ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เป็นความรักที่อยากจะชัดเจนแต่ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เป็นความรัก เป็นความรักที่เป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ มันจะต้องเก็บไว้ เป็นความลับ เป็นความลับแบบ แบบต้องตายไปด้วยกันเลย ตายไปพร้อมกับตัวคุณเลยอะ ความรัก ความรักในครั้งเนี้ย มันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่ ที่เขาแบบยังรู้จักกันไม่มากพอนะ เพราะ Two of Stone ออกมา Two of Stone ออกมา Reverse นะคะ เป็นความรักที่ยังไม่รู้จักกันดีพอ เป็นความรักที่ต่อให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังไม่รู้จักถึงตัวตนของกันและกันจริงๆ เป็นความรักที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนจะมีความลับมากมายอะ แล้วมันแบบ แล้วมันก็เลยทำให้แบบสับสนวุ่นวายแล้วก็สงสัยว่าเราเป็นอะไรกับเขา ความรักเนี้ยเราเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง เนาะ มันเป็นความสับสน มันเป็นอะไรที่เบื้องบนออกมาบอกว่ามันเป็น secret ของข้างบนนะคะ มันเป็น มันเป็นความลับของสวรรค์ เพราะฉะนั้นเนาะ สิ่งที่เบื้องบนบอกมาได้นะ มีบอกได้แค่ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งบางอย่างบางทีอ่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คนสองคนจะได้มาคู่กันจริงๆ มันเป็นความรักที่เป็นบททดสอบความอดทน เป็นความรักที่ทดสอบจิตใจของคนทั้งคู่ว่ารักกันจริงๆหรือเปล่า แล้วก็เป็นความรักที่แบบที่ต้องใช้แล้วก็อาศัยความเข้าใจกันมากๆเนาะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือออกมาอยู่ตัวเอง อยู่ อยู่กับตัวเองก่อนนะ มาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน เพราะเป็นความรักที่ต่างคนต่างมีภาระ เป็นความรักที่ต่างคนต่างแบบ ยังอยากใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่อะ ยังรักอิสระอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันเหมือนกับ อ่ะบางคนก็รู้ใจตัวเองแล้วว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไม่ใช่ ต้องพูดคำนี้นะคะสำหรับบางคนเท่านั้น บางคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ใช่ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะหยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะเจอกันมานาน สองอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ สามอาจจะเจอคนที่ใช่แล้ว แต่ก็ยังไม่อยากทำให้เขาเสียใจ มันจะมีอยู่ในเหตุผลเนี้ย เนี่ยในสามเหตุผลเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วสิ่งที่ energy ที่เบื้องบนบอกได้เป็น energy ที่สามที่เยอะที่สุดก็คือ รู้หัวใจตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่อยากทำเขาเสียใจ เนาะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาเราได้ตัดสินใจ ให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่ที่ดีที่สุดแล้วใช้ชีวิตต่างคนต่างใช้ชีวิตไปก่อน แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราใช่คู่กันจริงๆอ่ะวันนั้นนะคะเขาจะทำให้เราวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่ใช่ เราก็อยู่กันไปแล้วมันไม่มีความสุขอะค่ะ อยู่กันไปแล้วมันต้องทนทุกข์ การที่บอกปฏิเสธไป ในวันนี้ในตอนนี้มันอาจจะดีสักกว่าที่วันหนึ่งอะเราไปบอกเขาที่หลังแล้วเขารักเราหมดหัวใจแล้ว แต่เราแบบไม่เหลือใจให้เขาแล้วอะ มันจะทำให้เราอะเจ็บปวดมากกว่า แล้วมันก็อาจจะทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะรักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รัก บอกเขาไปเลย ถ้ารู้หัวใจตัวเองจริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าคุณแบบ เข้าถึงหัวใจตัวเองจริงๆแล้วอย่างน้อยที่สุดอ่ะมันจะเป็นการให้โอกาสต่างคนต่างได้ไปเจอคนที่ใช่ต่างคนต่างได้ไปเจอคนที่รักถึงแม้ว่าวันนี้มันเป็นวันที่เจ็บ แต่สุดท้ายอ่ะมันจะเป็นความเจ็บที่มีความสุขที่สุดเพราะต่างคนต่างจะได้เจอหัวใจของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆชาวกองที่สามใครอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดอะไรหรือว่าอยากจะแสดงอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแนนยินดีรับฟังนะโดยไม่ตัดสินนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะต่างมีชีวิตต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่จะไปตัดสินชีวิตใครได้ ดีไม่ดียังไงนะคะทุกคนนะคะก็ต้องก็ต้องรับผลที่ตัวเองทำไว้อะ เนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขเจอความรักที่ดีค้นหาหัวใจตัวเองเจอแล้วก็ขอให้ไปอยู่กับหัวใจตัวเองนะคะขอให้แบบ มีความรักที่ดีมีความรักที่มีความสุขเราก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและคนอื่นไม่เดือดร้อนเนาะสำหรับวันนี้นั้นก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย